สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกันหมุนน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมกระบะตอนเดียวเป็นของ isuzu Spark นะเพื่อนนะปี สิบเก้า คันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโล ราคาผมแจ้งไปเลยสาเออสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองหกเก้า ครับเพื่อนๆครับปี สิบเก้า นะมาเรามาดูโครงสร้างกันว่าคันนี้มันน่าเอาไปใช้ไหมนะเพื่อนนะ ทะเบียนนี้นะครับ หกสามเก้าสี่ นะครับอันนี้เป็น standard โรงงานของค่ายนี้เลยนะครับไม่มีดัดแปลงนะครับมา ในส่วนของคันนี้นะครับฝาหน้าไม่มีแกะนะครับแต่ว่าในส่วนของ แก้มขวามีแกะทำสีหนึ่งครั้งนะเพื่อนเนี่ย นะครับส่วนคานเดิมนะครับ เดิมเดิมนะครับ เพจเดิมนะครับ นี่ เลื่อนดูเครื่องยนต์เดินแบบนิ่งๆฟิตๆอย่างนี้เลยนะครับ หมื่นสองเอ้ยหนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลน่าใช้ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูทีละจุดกันแล้วกันนะครับในส่วนของคันนี้ยางนะครับ แต่ที่นี่ดีอย่างเอ่อในส่วนของชุดยางเนี่ยจะยางปีใหม่ๆทั้งนั้นเลยเป็นยางกู๊ดเยียร์นั้นเพื่อนนะดอกยางเต็มๆเลยเพื่อนเนี่ย เนี่ย ลงไปประมาณเกือบนิ้วหนึ่งเลยนะครับเนี่ย เนี่ยดู โครงสร้างซุ้มล้อมเดิมๆนะครับ อ่ะ มาดูสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ยางปียี่สิบสามครับเพื่อนๆล้อกระทะนะครับรับน้ำหนักได้เลย เป็นอีกหนึ่งคันนะครับพอดีผม ไปเจอเพื่อนรถเพิ่งเข้าก็เลยรีบรายงานแล้วก็ราคา มาเรียบร้อยเป็นมือหมุนนะเพื่อนนะ เอาไปใช้งานต่อได้เลยนี่ กุญแจได้มาหนึ่งหนึ่งชุดนะครับ นี่ เกียร์เดินหน้าหก speed นะครับเดี๋ยวนี้คนหันมาเล่นตัวหก speed เยอะมากนะครับอ่ะ เพื่อนๆดูเลขไมล์ครับเนี่ยหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่กิโลเมตรที่ใช้ไป แอร์เย็นมากนะครับเนี่ย นี่ สวยๆ เบาะ นะครับคู่หน้าแยกหกสิบ สี่สิบนะครับเลื่อนได้อิสระสองฝั่งเลยทั้งผู้ขับและผู้นั่ง เบาะมีขาดนิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆดู สวยๆครับก็ เป็นอีกหนึ่งคันครับที่เพื่อนๆที่ เนี่ย พาชม แชสซีสวยๆนี่เดิมๆนะครับ liner มีการใช้งานมาบ้างนะครับก็ธรรมดานะครับในส่วนของ liner นะครับอันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำเลยเลยนะครับ นี่ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันครับเผื่อใครสนใจนะครับเอาไปใช้งานกัน นะครับในส่วนของกระบะตอนเดียว สปาร์คปี สิบเก้าเอาดูเอกสารกันนิดนึง อ่ะนี่ครับเอกสารปี สิบเก้า ครับ นี่ปี สิบเก้า นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าอันดับที่หนึ่งนะครับอาร์เคเนคาปิตัน ก็เป็นตอนเดียวนะครับ สเปคห้างเลยไม่ได้ดัดแปลงนะเผื่อใคร สนใจนะครับในส่วนของคันนี้เอาไปใช้งานต่อ ในส่วนของ กระบะตอนเดียวนะครับ ซึ่งนานๆก็มาทีนึงนะ ราคาก็ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใครอยากได้คันนี้ โทรมาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อน สวัสดีครับ